สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ มาแล้วกับคลิปความรักของคุณมาดูซิว่าในช่วงเดือนธันวาคมพ.ศ. 2564 นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม และเขาจะเป็นคนที่จริงจังกับเราหรือเปล่าด้วยนะคะ ส่วนท่านที่น่าจะมีในเรื่องของการที่เราห่างๆกันด้วยนะคะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ยมีบางคู่ที่ห่างกันนะคะ อาจจะมีการ เว้นระยะห่างหรือไม่ก็เลิกกันไปสักระยะหนึ่งซึ่งการเลิกของเรานั้นยังไม่ได้เคลียร์กันให้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะยังไงอยู่ๆก็หายไปก็มีด้วยนะคะ หรือว่าจบลงด้วยความที่ไม่เข้าใจมาดูซิว่าธันวาคมนี้จะได้กลับมาเคลียร์ปัญหากันหรือเปล่านะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของเขาทางฝั่งนี้นะคะแม่หมอเปิดให้แล้วนะคะว่า เขาคิดยังไงและก็ต้องการจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ของเรานะคะ เขาจริงจังด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ ชาวเมถุนนะจะเกิดในระหว่างวันที่ 21 มกราคมไม่ขอโทษที 21 พฤษภาคมนะคะถึงวันที่ 21 มิถุนายนนั่นเอง การแบ่งวันที่ก็ตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะ การเปิดไพ่ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอ่ะไพ่หลักเลยละกันเนาะ เป็นยังไงไพ่แห่งความระแวงนะคะ ความไม่ไว้ใจคนรักของเราเนี่ยแหละนะคะคือคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่ เรามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ บางกรณีนะ คุณรู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะคะ หรือไม่ก็แฟนเราเนี่ยมีความเจ้าชู้ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้ว แต่เราก็ยังพยายามที่จะไปต่อ หรือไม่ก็พยายามทำดี ใจดีสู้เสือนะ พยายามทำดีเผื่อเขาจะ เห็นเราสำคัญ เผื่อเขาจะเห็นคุณค่าของเรา แล้วก็กลับมาโฟกัสที่เราอะไรอย่างเงี้ย เป็นการทำความดีเพื่อที่จะเอาชนะความเจ้าชู้ของเขานะคะ ซึ่งจะทำได้ไหมนะคะ เราจะเหนื่อยไปไหมชาวราศีเมถุน ซึ่ง ถ้าคุณ ทำแบบนี้แล้วก็อยู่บนความระแวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะรู้สึก เหมือนกับว่าเราเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาฝ่ายเดียวไง ถ้าเหนื่อยก็พักนะ ชาวราศีเมถุนที่เจอพลังงานที่แม่หมอพูดนะคะ เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็หยุด แล้วก็รอดูว่าเราสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็อยากจะรู้แล้ว ซึ่งในฝั่งของเขาเนี่ยอาจจะ มีแต่คำพูดที่สวยหรู คำพูดที่ดูดี แต่กระทำไม่ได้ก็ได้ ได้แต่ เหมือนกับว่า พูดให้เราสบายใจไปวันๆ แต่จริงๆแล้วทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย จะมีการที่ใครสักคนหนึ่งนะคะ เหนื่อยแล้วก็ขอหยุดพักก่อน เพราะว่า ไปไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ มีไพ่เดอะเดธเกิดขึ้น อาจจะอยู่ๆก็หายไปเลยนะ ทำอะไรไม่ถูกใจหรือพูดอะไรไม่เข้าหู หายไปเลยนะคะ จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันด้วย แบบที่ไม่ตั้งใจไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ การหายไปของเขาเนี่ย ซึ่ง การหายไปของเขานี่คืออะไรนะคะ ถามให้ เขาต้องการอะไรทำไมถึงนิ่งไปหายไปนะคะ อยากจะให้คุณเป็นฝ่ายตามเขาบ้าง เพราะว่าที่เปิดไพ่ขึ้นมาจะมีทางฝั่งหนึ่งที่เป็นฝ่ายตามตลอด ทีนี้นะขอนิ่งบ้าง ขอหายไปบ้าง จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าเรานิ่งไปหายไปเนี่ย จะตามเราบ้างไหม จะเห็นคุณค่า จะเห็นความสำคัญเราหรือเปล่านะคะ จะมีความกระตือรือร้นที่จะ มีฉันอยู่บ้างไหม ทำนองนั้นเนาะ เขาเรียกว่า ทดสอบ <laughs> ทดสอบจิตใจดีกว่านะคะ ดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนั่นเองนะคะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะคะ ช่วงนี้จะระหองระแหงกัน วิธีแก้ไขก็คือว่า ให้อยู่บนความพอดีนะคะ ไม่ก็ปล่อยวางให้ได้ คือถ้าไปถือสาคำพูด ถ้าไป คาดหวังอะไรกับเขาแล้วไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ย ก็จะเกิดการที่เราจะต้องมาโต้เถียงกันนะคะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้าเราปล่อยไม่ได้นี่ก็คือจะมีการนิ่งไปหายไปนะคะ น้องๆเลิกนั่นแหละนะคะ ขออยู่ในโหมดอยู่คนเดียวก่อน หรือไม่ก็ทิ้งความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ ค่อยว่ากันอีกทีนึง เลิกขาดไหมนะคะ ถามให้ เลิกขาดเลยไหม ไม่ได้เลิกขาดนะคะ ไม่ได้เลิกขาดก็ ยังนิ่งๆ รอดูว่า จะมาง้อไหมดีกว่า <laughs> นะคะ ก็ยังอยากที่จะคุยอยากที่จะเคลียร์อยู่นะ คือในลักษณะที่ ท่านที่เจอสถานการณ์ที่เขาหายไปนะ ใครสักคนหนึ่งรอคอยที่จะให้โทรไปหาอยู่นะคะ รอคอยที่จะให้เคลียร์กันอยู่นั่นเอง แล้วก็การเคลียร์ในครั้งนี้ก็ต้องการคำพูดที่ชัดเจน หรือในเรื่องของสถานะด้วยนะคะ ก็ เป็นการบอกความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงและต้องการที่จะเอายังไง ฉันอยู่ในตำแหน่งไหนฐานะไหนกันแน่ อยู่ใน ฐานะไหน ในใจเธออะไรอย่างเงี้ย เป็นแฟนหรือว่าเป็นแค่เพื่อนนะคะ ในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณนั้น ทำกับเขาเหมือนเพื่อน เขาก็เลยยังไงเนี่ย อะไรอย่างนี้เนาะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเราอยู่ในมุมไหนของหัวใจเธออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของทางฝั่งคนที่คุณกำลังคุยนะ แฟนคุณนั่นแหละ มีชาวราศีพฤษภนะคะ ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีกุมนะคะ โอ้ สามดาบนะคะ ทางฝั่งเขาเนี่ย ความเจ้าชู้เนาะ บางทีเมถุนคุณอาจจะเป็นผู้กระทำเขาก็ได้ เป็นฝ่ายเจ้าชู้เองก็ได้นะคะ ที่ไม่ยอม หยุดคุยสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในตอนนี้เขาก็ เหมือนกับว่า อยากจะหยุดนะ อยากจะขออยู่เฉยๆนะ ถ้าเขาเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เขาอยากจะเป็นผู้อยู่เฉยๆบ้าง อยากจะ ไม่อยากจะอยู่ใน วงจรที่เป็นช้อยอะค่ะ ไม่รู้จะหาทางออกให้กับตัวเองยังไงด้วย เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยดีกว่านะคะ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ นั่นแหละ คือจะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังเข้ามาใหม่ด้วยนะ ชาวเมถุนนะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มีช้อยเข้ามาเพิ่มเติม ทั้งๆที่ยังมีเราอยู่แล้ว มีการนอกใจกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ อาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไปเฉลิมฉลองกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เจอกันจากเพื่อนของเพื่อนแนะนำมา แล้วก็มีการถูกอกถูกใจกัน มีการ คุยกันเกิดขึ้นนะคะ นอกใจกันเกิดขึ้น ท่านที่เจอสถานการณ์อย่างนี้นะคะ มาดูซิว่า ถ้าเขาเป็นฝ่ายกระทำคุณนะคะ เขาทำอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง เขายังรักเราหรือเปล่า ทำไมถึงยังนอกใจเราอยู่ ไม่ใช่ไม่รัก แต่เป็นความเหงา หือ <chuckles> เป็นความเหงานะคะ เป็นความที่เขารู้สึกว่า ณ ปัจจุบันเนี้ย ความสัมพันธ์ของเรานั้นมันไม่เติมเต็มไงนะคะ มันไม่ชัดเจนด้วย ยังคลุมเครือกันด้วย หรือไม่ก็เขาเป็นฝ่ายตาม ตาม ตาม ตามอยู่ฝ่ายเดียวด้วย พอมีคนใหม่เข้ามาที่รู้สึกว่าจะคุยกันถูกคอ รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ ดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เทคแคร์เราดี ก็เลยทำให้จิตใจหวั่นไหวไปกับเขาด้วยนะคะ เหตุเกิดจากความเหงาเนาะ อย่าทิ้งให้แฟนเหงามากนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีคนอื่นเข้ามา เดี๋ยวคุณจะมีคู่แข่งนั่นเองนะคะ จริงๆด้วยเขาต้องการที่จะมีคนเข้าอกเข้าใจเขา ดูแลเอาใจใส่เขา คุณขาดตรงนั้นหรือเปล่า คุณเฉยชาเย็นชามากเกินไปไหมนะ ที่ไม่เหมาะเห็นเนี่ย เกิดจากทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่นิ่ง ไม่ยอมพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ยอมเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเหงา เขาต้องการที่จะมีคนดูแลหัวใจ ดูแลเทคแคร์เอาใจใส่นะคะ กำลังที่จะหาทางออกโดยการที่ จากไปหาคนอื่นนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นฝั่งเราหรือเป็นฝั่งเขานะคะ ที่กำลังคิด ที่จะไปแล้ว อยู่ก็คลุมเครือ อยู่ก็ไม่ชัดเจนสักทีอะเนาะ เหมือนกับว่าเราไม่มีตัวตนไหม หรือไม่ก็ไม่ยอมเลิกเจ้าชู้สักทีนะคะ หรือไม่ก็ในเรื่องของความสำคัญด้วยนะคะ เราไม่สำคัญกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยทำให้เราไปหาคนที่เห็นคุณค่าเราดีกว่า ท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ เพิ่งจะจีบกันได้ยังไม่นาน เดี๋ยวแม่หมอถามให้นะคะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงบ้างจริงจังหรือเปล่า ว้าว ไพ่ใบแรกออกมาก็ค่อนข้างที่จะดี รู้สึกดีนะคะ เป็นความรู้สึกดี รู้สึกก็ชอบมากแหละ อะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่ก็ยังขาดความไม่แน่ใจนะคะ อาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ยังขาดความไม่แน่ใจว่าเราจะคบกันได้ไหม เขาจะดูแลเราดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคู่รักใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสองเอง หรือไม่ก็เป็นชาวราศีเมถุนเอง มีแนวโน้มว่า จะดีขึ้นนะคะ ขาดแค่ความมั่นใจ ในตัวบุคคลนั้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณพยายามทำคะแนนอีกนิดนึงนะ ให้เขาเปิดใจกว่านี้หน่อยนึง เดี๋ยว จะดีขึ้นนะคะ เทคแคร์เขาให้มากๆนะคะ พยายาม ดูแลเขาดีๆนะคะ ให้ความรู้สึกที่ดีๆกับเขาไม่นานนะคะ เดี๋ยวเขาก็ เปิดใจให้กับเรานะคะ เนาะ คู่รักใหม่เนาะ ทำคะแนนต่ออีกนิดนึงนะคะ ท่านที่คบกันมานานแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง กำลังนอกใจแฟนอยู่เนี่ย กำลังหาคนใหม่อยู่เนี่ย ถ้ายังไม่พัฒนา ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปดีกว่า ไม่ดีขึ้นก็ขอจบดีกว่าเนาะ จะเป็นลักษณะนั้น จะมีการทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกัน ถ้าไม่ใช่การทะเลาะแบบ โวยวาย เสียงดัง ก็เป็นการทะเลาะแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือนิ่งแล้วก็หายไปเลย มีกรกฎเพิ่มมาด้วยนะคะ ทหารตำรวจก็เด่นด้วยนั่นเองนะคะ กับคนที่คุณดีลอยู่ นะคะ จะมีการบล็อกแล้วก็หายไป จากเขาในเดือนธันวาคมนี้ ในกรณีที่ใครสักคนหนึ่งยังเป็นแบบนี้อยู่นั่นเองนะคะ ยังไม่เปลี่ยนตัวเองเนาะ เอาล่ะก็ประมาณนี้นะคะ กับเรื่องราวชาวเมถุนนะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองขำๆเนาะ ส่วนท่านที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่อง คนรักของคุณว่าเขาคิดยังไงบ้างนะคะ เขาต้องการ ที่จะเอายังไงในความสัมพันธ์ของเรา หรือว่าเขาจริงจังกับเราหรือเปล่า หรือท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ ในช่วงจังหวะที่เราเจอกันนะคะ เป็นจังหวะในดวงชะตาของเราเจอเนื้อคู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถรู้ได้ด้วยนะคะ ก็แอดไลน์กันเข้ามานะ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ